ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel นะครับผม พบกับแบบฝึกหัดที่ 1.5 ครับผมคณิตศาสตร์ป.6 นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่เราเรียนเรื่อง ตัวประกอบและตัวประกอบเฉพาะและก็การแยกตัวประกอบนะครับประกอบ <laughs> ที่นี้เรามารู้จัก อะไรครับ ตัวหารร่วม และก็ตัวหารร่วมมากครับ หาห.ร.มครับห.ร.มคือตัวหารร่วมมาก ก็คือตัวที่มากที่สุดนะครับผม ถ้าพูดง่ายๆก็หมายถึง มันมีลูกน้อง ในตัวอย่างนะ42กับ21นี่มีลูกน้องที่มันเหมือนกัน และคนไหนอายุมากที่สุด คนไหนเยอะสุดก็คือ ห.ร.มแค่นั้นแหละครับ ลูกน้องร่วมกันก็คือตัวหารร่วมก็คือตัวประกอบร่วมครับ เคลียร์ไปเริ่มกันเลยครับผม33มีตัวประกอบ1แน่นอนครับ มันจะมี1มี3มี11และมีตัวมันเองก็คือ33ครับผม ต่อมา35ครับผมมี1มี5 5ก็คูณ7 1ก็คูณ35เสร็จแล้วครับหาตัวที่เหมือนกันครับหาลูกน้องที่เหมือนกันคือเลข1ครับผม ตัวประกอบร่วมของ33และ35ก็คือ1ที่มากที่สุดครับผมตัวหารร่วมที่มากที่สุดคือห.ร.มที่มากที่สุดคือ1นะครับผม ดังนั้นห.ร.ม ของ33และ35คือเท่าไหร่ครับ ก็คือ1ครับก็คือตอบ1ครับผม เสร็จแล้วเรามาดูข้อ2ครับผม2 42และ105แน่นอนครับมี1ครับผม มี2ครับ42จำนวนคู่ครับผม3ได้ไหม3ก็ได้4ไม่ได้5ไม่ได้6ครับผม6คูณ7ครับผม3นี้จะไปคูณ14ครับ ใช่ไหม3นี่คูณ14โอเค2นี่จะไปคูณ21แล้วก็สุดท้าย42ครับผมจับเป็นคู่เป็นคู่ครับผม เนี่ยคูณกันจะได้42ครับ จับเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่นะครับ โอเคครับผม105ก็จะมี1ครับผม สีน้ำก่อน มี1มี3ครับผม มี5 7ได้ไหม7 9ได้ไหม9ไม่ได้8ไม่ได้ ต่อมาก็จะเป็น15ครับผม15 15ต้องคู่กับอะไร15คู่กับ7นะครับโอเค5นี่ต้องคู่กับ21 3นี่ต้องคู่กับ35โอเคมาเรียงครับ1ก็ต้องคู่กับ105ครับผม เสร็จแล้วหาตัวที่เหมือนกันครับ1ครับ อะไรครับ7ครับ21ครับ อันนี้เขาเรียกว่าตัวประกอบร่วมของ42และ105นะครับผม ก็มาเขียนลงครับเป็น1 7 21ตัวหารร่วมมากที่สุดของ42และ105ก็คือตัวที่มากที่สุดครับผม คือ21ครับผมเรียบร้อยครับผม ดังนั้นหรม ของ42และ105คือเท่าไหร่ครับ คือ21ครับ ตอบ21ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับข้อ2เรามาดูข้อต่อไปครับ โอเคเรามาดู ตัวนี้จะมี3ตัวครับผม หมายถึงมีหัวหน้าอยู่3หัวหน้าครับผม1 2 3 4 6 8 6 4 24 8 3 24 12โอเค โอ้ 4 4ถูกจับคู่ถูกไหมเนี่ย จับคู่นะครับ เอา8มันมาได้ไง8มีไหมครับ8ไม่มีนะครับผมโอเค จับคู่12โอเค น่าจะถูกแล้วครับทีนี้12 12 12โอเค1 2 4 5 10แล้วก็20ครับผม ต่อมา28ก็จะมี1มี2มี4มี7 7 4 18แล้วก็14คูณ2 28แล้วก็28หาตัวที่เหมือนกันครับมี1มี2มี4หมดหรือยังครับ ได้แล้วเราก็เขียนลงไปครับตัวที่มันร่วมกันคือ1มี2มี4ตัวที่มากที่สุดครับทีนี้ก็คือเลข4ดังนั้น หรมของ 12 20 และ 28 คือเท่าไหร่ครับ คือ 4 ครับก็ตอบ 4 ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมเรามาดูข้อต่อไปครับ เอ้า เหมือนกันไหมไม่เหมือนครับผม แล้วก็ลอกข้างบนลงครับมี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 6 มี 12 อันนี้เราลอกจากข้างบนนะครับตัวนี้ ตัวเลขเหมือนกันเรามาดู 24 ครับ ก็มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 6 มี 8 มี 12 แล้วก็มี 24 ครับ 36 ครับ มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 6 8 มีไหม 8 ไม่มี 7 8 9 มี 9 มี 12 แล้วก็มี 18 แล้วก็มี 36 ครับผม หาตัวที่มันเหมือนกันครับผม เหมือนกันก็คือ 1 2 3 4 6 โอ้เยอะเลยครับเนี่ย แล้วก็ 12 ครับ เขียนลงไปครับตัวนี้ 1 2 สีแดงดีกว่า 1 2 3 4 6 ก็ 12 ตัวที่มากก็คือสุดก็คือ 12 ใช่ไหมครับ
ขณะนี้เวลา
หอ รอ ม
12:30
ของ
ได้เวลาเข้าห้องเรียน
12 และ 24 และ 36 คือเท่าไหร่ครับคือ 12 เสร็จแล้วครับนี่ ข้อ 5 ครับผมข้อ 5 ต่อไปครับ 35 ก็จะมี 1 แน่นอนครับ มี 5 มี 7 ครับผม แล้วก็มี 35 49 มี 1 แล้วก็มี 7 ครับผม 7 7 49 แล้วก็ 49 ครับผม 56 ก็จะมี 1 ครับผม มี 2 3 ได้ไหม 3 ได้ 4 ได้ไหม มี 4 5 ไม่ได้ 6 ไม่ได้ 7 ครับผม 7 8 56 4 นี่ก็ต้องไปคูณกับ 14 2ก็ต้องไปคูณกับ28สุดท้าย56ตัวมันเอง หาตัวที่เหมือนกันนะครับ1กับ7ครับผม มี2ตัวก็ใส่1กับ7ตัวไหนมากที่สุดก็คือ7ดังนั้น7เป็นห.ร.ม.ครับผม ห.ร.ม.ของ35 49และ56คือเท่าไหร่ครับผมคือ7ครับผมตอบ7ครับผม เป็นการเสร็จเรียบร้อยยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับแล้วพบคลิปต่อไปสวัสดีครับ